สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงลานธรรมจักรตึกโดม มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิตครับ ลานธรรมจักร บริเวณตึกโดม เป็นหนึ่งในจุดศูนย์กลางของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิต ซึ่งมีศักยภาพสูงในการพัฒนาให้เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์ทางด้านการเรียนรู้ การแสดงออกทางความคิด และการใช้ชีวิตของนักศึกษา อย่างไรก็ตาม พื้นที่นี้ยังขาดความร่มรื่นและประโยชน์ใช้สอยในบางมิติ ทำให้ไม่สามารถดึงดูดการใช้งานได้เต็มที่ครับ เพิ่มประโยชน์ใช้สอยเชิงสาธารณะ ลานธรรมจักรเป็นพื้นที่เปิดโล่งที่มีศักยภาพในการรองรับกิจกรรมต่างของนักศึกษา แต่ปัจจุบันยังขาดโครงสร้างพื้นฐานที่ส่งเสริมการใช้งานในระยะยาว ดังนั้นการปรับปรุงพื้นที่ในส่วนนี้จึงควรมุ่งเน้นไปที่การเพิ่มฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลาย พื้นที่เรียนรู้และทำงานร่วมกัน Co-learning Space จัดวาง โต๊ะม้านั่งแบบโมดูลาร์ ที่สามารถเคลื่อนย้ายและปรับเปลี่ยนการใช้งานได้ตามความต้องการ ติดตั้ง Wi-Fi ความเร็วสูงและจุดชาร์จดีไวซ์ไฟฟ้า เพื่อให้รองรับการทำงานและการเรียนรู้แบบดิจิทัล ออกแบบโซนเงียบสำหรับอ่านหนังสือที่มีฉากกั้นเสียงบางส่วน เพื่อให้นักศึกษามีพื้นที่ใช้สมาธิ พื้นที่กิจกรรมสาธารณะ เวทีเปิด Open Stage สำหรับจัดกิจกรรมเสวนา การแสดงดนตรี งานนิทรรศการ และการแสดงออกเชิงสังคม กำแพงแสดงความคิด Expression Wall ซึ่งเป็นพื้นที่ให้นักศึกษาใช้สำหรับติดโปสเตอร์ หรือเขียนข้อความเกี่ยวกับประเด็นทางสังคม